อย คนดิงดิงคนลงปืนปืนอืม สับปะรดหนึ่งชิ้น อืม ready for tomorrow ชิมกัน อร่อย อร่อยหอม
ว่ะ ฟ้าไหนแล้ว
ปุ่นลูก เอาตั้งไว้เนี่ยนะ
เจ้า
อ่าอ่าแง้มฝา แง้มหน่อย
อ๋อ นี่เนาะ
จ้ะ โอเค
ระวังก้นก่อนละกันแม่
แล้วก็ อันนี้น้องเอาไปใส่เนาะ
พี่โครง
เจ้า ไป ขอชมหน่อย ซี่โครงหมักแล้ว
โอ้ยท้องขาวนี่
อืม
ซี่โครงยักษ์
สวย <laughs> โอเค อ่ะ
ตู้ลุมเนี่ยเนาะแม่เนาะแม่จะ
เจ้า